สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ นี่คือนานนะครับ นานหรือโรตีโอ่งนะฮะ ผมเคยทำคลิปหนึ่งเกี่ยวกับวิธีทำนานแล้วก็คือเขาไปอบ นานเนี่ยจะต่างจากจาปาตีก็คือนานเนี่ยเป็นเขาจะใส่พวกยีสต์หรือพวกอะไรเนี่ยที่ทำให้มันฟู นั้นเนี่ยเวลาตอนเราไปอบในโอ่งเนี่ย มันจะ พองใหญ่แล้วตอนนี้ยุบลงละอันเนี้ยมันยุบลงนะครับ แต่ว่าอีกอันที่เป็น อาหารเหมือนกับเป็นขนมปังของอินเดียก็คือว่าก็โรตีนะครับเรียกเงี้ย อันนี้คือจาปาตีนะฮะ จาปาตี มันต่างกันตรงที่แป้งเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรที่ทำให้มันฟู เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไปปิ้งเนี่ยเอาไปปิ้งหรือไปอบเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันไม่ฟูมันไม่บานแบบเหมือนนานนะฮะ นี่คือจาปาตีนะฮะ เพราะฉะนั้น นาน กับจาปาตีก็ต่างกันตรงนี้นะฮะ เนี่ยคือนานนะครับ อันนี้คือนานนะฮะ จะเห็นว่ามันฟูแล้วก็มันยุบ จาปาตีเนี่ยแป้งมันจะเนื้อแน่นๆนะฮะ ด้านซ้ายคือจาปาตีเนี่ยคือจาปาตีครับ โรตีจาปาตี จริงๆอ่ะ ของเราเนี่ยเรียกโรตี แต่ของเขาเนี่ยคือมันมีหลายแบบนะฮะ คำว่าโรตีนี่ก็อีกแบบหนึ่งมันเป็นเหมือนกับแผ่นแป้งแบบนี้แต่ว่าเอาไปทอด แต่ว่าอันนี้ ก็คือให้ทราบไว้ว่าจาปาตีก็คือซ้ายมือเนี่ยครับ เวลาใครไปเที่ยวอินเดียหรือว่าไปทานร้านอาหาร อินเดียหรือร้านอะไรเงี้ยนะครับ จะ อินเดียปักกีนะฮะจะได้ทราบนี่ครับเนื้อจะแน่นๆอย่างเงี้ยเป็นแผ่นบางๆเหมือนกัน ส่วนนานมันก็จะฟูๆนะฮะนี่ครับฟูแล้วก็ยุบลงมาแล้วนี่ครับนี่คือนาน นะฮะ แล้วก็ทานกับพวกแกงพวกนี้อันนี้เป็นมัสมั่นเป็ดนะฮะมัสมั่นเป็ดผมซื้อที่ เมืองปายที่หลังตลาดแสงทองอลามนะครับ มันจะมี2ตลาดตลาดเทศบาลกับตลาดแสงทองอลาม หลังตลาดแสงทองอลามเนี่ยจะมีร้านมุสลิม อยู่ร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านมุสลิมที่แปลกมากคือมีร้านขายหมูขนาบอยู่สองข้างนะฮะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีไอเนี่ย จาปาตีแล้วก็นานนะครับ ถ้าใครอยากทานนะฮะ ก็ลองทานดูได้ แล้วก็แกงมัสมั่นเป็ดนะครับ ใครยังไม่เคยทานมัสมั่นเป็ดก็ลองไปทานได้ครับ ที่เมืองปายฮะ ก็มาให้ ทราบไว้เผื่อเดินทางไปอินเดียครับ